สวัสดีจ้า ทักทายกันยามบ่ายของวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สาวอีสานกลับไปเฮ็ดงานจ้ะ มื้อแรก ส่งไข้อยู่จ้ะก็บ่ปวดปานใดอัดยานำบัดนี้มาฮอดเรือนหิวหลาย <laughs> บ่ได้ห่อข้าวไปนำเพราะว่าแป๋วเฮ็ดแค่ไปเฮ็ดแค่4ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะมื้อแรกเนาะ มื้อนี้แป๋วเลยได้นำ้พริกไข่ต้มค่ะ แล้วก็ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนทอดกรอบอีกจ้ะเหลือจากมื้อวานนี้เพราะว่าแปลว่าสิทอดให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นบ่มีแฮงกินบ่ได้จ้ะก็เลยบ่กินแปลก็เลยเหลือนำ้พริกไข่ต้มง่ายๆค่ะ เมนูง่ายๆนำ้พริกไข่ต้มใส่บักพริกจี้แล้วก็ไอ้น้ำปลาผงนัวนิดหน่อยแค่นี้บักพริกแล้วก็กระเทียมแล้วก็หอมแดงหอมแดงบ่มีแปลก็เอาหอมหัวใหญ่ไอ้จี้แล้วก็มาใส่ด้วยกันกับเมนูอีกเมนูค่ะส้มผัก อันไอใบกระเทียมป่าจ้ะอันเก็บมาแล้วบัดทีนี้มันนั่นเหี่ยวแหมจ้าแป๋วก็เลยบ่ได้ผัดให้เบิ่งบัดนี้อันแป๋วก็เลยคั้นส้มผักจ้ะพอดีส้มพอดีพอดีแล้วเบิ่งดูคั้นส้มผักใบกระเทียมป่าว่าซั่นว่าใส่อันน้ำเข้ามาใส่อันข้าวนำใส่ข้าวเหนียวนำส้มพอดีแล้วจ้ะแซ่บแซ่บอยากให้แป๋วเฮ็ดตั้งหลายเด้จ้ะไอ้อันบัดนี้อันก็เลยสิแบ่งไปให้หมู่กินนำแต่ว่าบ่ทันได้แบ่งกำลังหัวตะเป็นจ้ะแซ่บแซ่บ You okay, honey? I'm fine. I want to use say thank you for everyone. ขอบคุณพ่อใหญ่บ่กินจ้ะพ่อใหญ่อันเมีย
Took sheet in.
แปลอยากให้พ่อใหญ่ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนจ้ะ
สวัสดีครับ
You have to say ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับกำลังใจ
สำหรับ
กำลังใจ
กำลังใจ
ที่ส่งให้
ที่ส่งให้
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมาก
มากๆ ขอบคุณหลายๆ
มาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
หลายๆครับ หลายๆครับหลายๆ
หลายๆ ครับ
yeah จ้าพ่อใหญ่ก็ขอบคุณนะคะเด้อที่สำหรับกำลังใจที่ส่งให้เด้อค่ะแปลว่าอยากให้พ่อใหญ่เว้าอังกฤษเพราะว่าย้านปู่กับย่าได้ยินแปลว่าบอกที่แรกแปลว่าสิบ่บอกเพิ่นบัดนี้แปลบอกเพิ่นว่าแปลว่า <laughs> เธอเป็นหยังว่าซั่นว่ามื้อวานนี่เบิ่งวิดีโอบัดนี้แปลก็เลยบอกได้บอกเพิ่นจ้ะ
See secrets on YouTube.
Secret, yeah. มาเด้อจ้าเด้อ You sure you don't want some? You want try some salmon?
I'm gonna go lie down.
นำ้พริกไข่ต้มค่ะพ่อ ใหญ่ไปนอนจ้ะ <laughs> เบื้องหน้าโลดส้มๆ <laughs> โอเค
Bye. Subscribe. Oh no, too early. Oh, hit the bell.
นำ้พริกไข่ต้มเมนูนี่กินยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้ะ ใบกระเทียมป่า ผัดน้ำหอยทำผัดน้ำมันหอยก็แซ่บจ้ะแล้วผัดไอ้เศษส้มผัก คั้นส้มผัก กำลังเปรี้ยวพอดี แซ่บจ้ะบ่หืน บ่หืนแล้วก็ นัวแซ่บ หิวข้าวนำจ้ะ ไปห่อซีเรียลไปกินมื้อเช้านี่ หม้องเฮ็ดงาน ไปเข้างาน7 โมงเช้าจ้ะแล้วก็เลิก10 โมงเช้า45แปลไปเฮ็ดแค่4 ชั่วโมงจ้ะ มื้อแรก แซ่บ เมนูนี่แป๋วเคยเฮ็ดให้พ่อกับแม่แป๋วกินเพิ่นว่าแซ่บแซ่บเฮ็ดง่ายแล้วก็กินง่าย ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้จ้ะ ต้มแล้วเอามาเฮ็ดนำ้พริก ที่จริงแล้วอ่ะ พ่อใหญ่มากๆเลยจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้อาการแย่ บ่รู้ว่าเป็นหยัง เขาฉีดอัน นั้นใส่ในเส้นเลือดนำจ้ะเขาก็บอกว่าให้พักผ่อนหลายๆล่ะ แซ่บ คุณพ่อก็แซ่บ ปลาแซลมอนที่เหลือหมู่บ้านนี่แปลได้ทอดอีก ว่าสิเหลือทอดไว้ให้พ่อใหญ่บ่กิน มื้ออื่นก็เฮ็ดอีก4ชั่วโมงจ้ะมื้ออื่นแล้วก็วันพุธก็เฮ็ดอีก4ชั่วโมง วันพฤหัสกับวันศุกร์จะเฮ็ดเต็มมื้อแล้วก็อาทิตย์หน้าก็ ไปเฮ็ดอีก4ชั่วโมง จันทร์ฮอดพุธ แล้วก็พฤหัสศุกร์ก็เฮ็ด เต็มมื้อจ้ะ แบบ หมอเขาเซ็นให้ว่า ให้ไปเฮ็ด เครื่องมือก่อนจัก 2-3 มื้อ แล้วก็จัก2อาทิตย์นะจ๊ะ ครั้งแรกที่แป๊วกินอันส้มผักใบกระเทียมป่า แซ่บ บ่ได้ไปเก็บเองนะจ๊ะหมู่เก็บมาให้ เก็บแล้วมาแบ่งให้ แป๊วผัดกินอยู่เทื่อนึง พ่อใหญ่ก็มัก มันหลายบัดนี้มันเริ่มเหี่ยวแป๊วก็เลยได้คั้นส้มผัก แป๊วก็เลยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งเลยจ้ะเด้อผู้ใดมี FC ว่าอยากให้ผัดอัน ใส่น้ำมันหอยให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่าแป๊วบ่ได้ผัดซ้ำจ้ะแป๊วได้มาคั้นส้มผักเพราะว่ามันเหี่ยวแป๊วก็เลยมาคั้นส้มผัก เบิดเลยก็เลยบ่ได้ผัดเดี๋ยวบางทีแป๊วอาจสิไปเบิ่งอยู่ป่าแล้วทีนี้เก็บมาสดๆเดี๋ยวแป๊วสิผัดสู่ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แซ่บจ้ะ คั้นส้มผักก็แซ่บ ผักบ่ได้ซื้อ หาเก็บนำป่า แซ่บ หิวจ้ะ เอาแต่ซีเรียลไปกินมื้อเช้านี่หน่อยๆ บ่ได้ห่อไปหลาย ว่ากลับมาบ้านจั่งสิมากิน มื้อนี้พ่อใหญ่ก็บ่ไปเฮ็ดงานจ้ะ ไปหาแป๋วแล้วก็ ย่างไปเฮ็ดธุระแล้วก็กลับมาบ้าน มันสิมีดอกนำ ดอกกระเทียมป่าน่ะ แป๋วใส่เบิดเลย แซ่บ ไปแล้วเก็บมาคั่นกิน ของฟรีเนาะ ของฟรีแถมแซ่บพร้อม กินกับหยังก็คือแซ่บ เพิ่งเฮ็ดกินนี่แหละจ้ะ แปลเพิ่งคั่นนี่แหละ ใบกระเทียมป่านี่ เพิ่งคั่นส้มผักกินนี่แหละ แซ่บคักอยู่ แซ่บ สมอยากอยู่จ้ะ หิวพร้อม แซ่บส้มผักหอมบ่กินผักสดเลย มีหลาย ผู้ใดบ่ทันเฮ็ดกินเฮ็ดกินแล้วจ้ะเด้อไปเก็บมาหลายๆมาคั่นส้มผักเด้อ แซ่บอีหลี แซ่บ ข้าวสวยแป๊วก็สิแล้วแลงล่ะคือว่า หมอก็ว่าอยู่ดอกว่าฉีดอันนี้เข้าในเส้นเลือดน่ะบางทีอาจสิเฮ็ดให้ร่างกายอ่อนแอแล้วก็วินนำว่าซั่นว่า แต่ว่าบ่โดนดอก48ชั่วโมงว่าซั่นหมอว่า มื้ออื่นก็สิไข้ดอกแต่ว่า กินซีเรียลบ่กินอาหารไทยมึงรู้มักข้าวเหนียวขนาดใด มักคักคือหยังนี่นำ้พริกไข่ต้ม บ่อยากกินพะนะ มื้ออื่นก็สิไข้ดอกติ แซ่บอีหลีเด้อจ้ะผู้ใดบ่ทันคำใหญ่โพด <laughs> ผู้ใดบ่ทันเฮ็ดกินละเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อไปเก็บมาแล้วนะ กระเทียมป่าน่ะแต่ว่าผู้ใดอยู่ใกล้ๆไปเอาเฮ็ดหม้อบักใหญ่หนึ่ง ผู้ใดอยู่ใกล้ๆเดี๋ยว แวะมาเอาก็ได้เด้อ <laughs> สิแบ่งให้กินจ้ะหลายคัก แป๊วกินผู้เดียวเด้พ่อใหญ่ก็สิกินนำอยู่ดอกคิดว่าอากาศ ไอ้ไข้แน่มื้ออื่นก็อาจสิกิน แต่ว่าลูกสาวหลานี่กินบ่เป็นจ้ะส้มผัก กินบ่เป็นอีหลีส้มผัก แต่ว่าลูกสาว คนโตเนี่ยกินเป็นอยู่ สิตักมาให้กินเนาะ คือว่าแล้วเนาะเด็กน้อย ไม่ใหญ่อยู่พี่ บัดตำบักหุ่งผัดกินเป็นอยู่ได้อจ้ะบ่ลืมดอกตำบักหุ่ง อาหารบ้านเฮาเนาะ โอ้แซ่บ แซ่บบ่ แซ่บหลายจ้ะ ปลาทอดก็แซ่บ แต่ว่า ส้มผักแซ่บกว่า <laughs> หรือส้มผัก กินข้าวสวยแล้วแรงจ้ะ15 นาทีแล้ว สองคำ คำสองคำสุดท้าย ไข่ต้มนี่ นำ้พริกไข่ต้มไปให้สองหน่วยด้วยจ้ะนี่ อยากกินน้ำ ไปเบิกเครื่องไปกินน้ำ จ้าแค่นี้ละค่ะ10 นาทีแล้ว รักกันชอบกันอย่าลืมนะคะเด้อ subscribe นะคะแล้วก็กดติดตามวิดีโอข้างซ้ายมือข้างขวามือแป๋วด้วยค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเด้อ โอ้ยแสบแห้งแสบส้มผักผู้ใดอันเก็บมาแล้วเฮ็ดกินนะจ๊ะเด้อหรือว่ามาเอาข้าวแป๋วก็ได้ <laughs> จ้าสิจ้าบาย